แต่เป็นสำเนียงตัวแม่ เจสซี่ กิระนาพูดแล้ว ปมไวรัล
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะเราจะมาพูดถึงคำว่า sure
ยังไม่เชอค่ะ ลั่นตอบจริงจังไม่ได้ตลก
การที่เจสซี่พูดคำว่า sure
ไม่คิดว่าตัวเองพูดผิดมาตลอด
คือจริงๆนะในสัมภาษณ์นั้นคือเราพูดจริงจังมาก
แฟนๆชี้ไม่ได้ออกเสียงผิด แต่เป็นสำเนียงตัวแม่
พูดจริงจังมากพูดแบบเรื่อง facts พยายามไม่เล่นพยายามไม่ตลกพยายามแบบเรื่องจริงจัง
กลายเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ขึ้นมาทันที สำหรับนางแบบสาวเจสซี่ เดอะเฟส หรือเจสซี่ กิระนา รองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม หลังมีคลิปตอนที่เจ้าตัวให้สัมภาษณ์ประเด็นว่าลงประกวดนางงามอีกไหม ซึ่งเธอตอบว่ายังไม่เชอค่ะ ที่มีความหมายว่ายังไม่เชา จนชาวเน็ตต่างชอบใจในสำเนียงการออกเสียงคำว่าเชาของเธอและเอาคลิปไปลิปซิงตามกันเพียบ
แล้วก็เหมือนมีพี่นักข่าวถามว่าแบบชัวร์ไหมภาษาไทยก็คือชัวร์แหละแน่ใจไหม
ล่าสุดห้ามิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจสซี่กิระนาที่ได้รู้ถึงไวรัลนี้ก็ออกมาเปิดใจผ่าน TikTok ส่วนตัวว่าเจสซี่
คือภาษาอังกฤษมันคือ sure sure you know sure ก็เลยตอบแบบ not sure แบบไม่
จะมาพูด ถึงเรื่องเชอ
sure
คือจริงๆนะ ในสัมภาษณ์นั้นเราพูดจริงจังมาก พูดเรื่อง fact พยายามไม่เล่น พยายามไม่ตลก พี่นักข่าวเขาก็ถามว่าเชาไหม แบบแน่ใจไหม คือภาษาอังกฤษคือ sure sure you know sure เลยตอบ not sure เหมือนไม่เชา คือเจสซี่ขอบคุณที่ทุกคนทำตาม แต่เจสซี่ไม่เคยรู้ว่าเราพูดแบบนั้นแล้วมันผิด คือเข้าใจมาตลอดว่านี่วิธีที่พูด
แล้วก็แบบขอบคุณนะที่คน
คือ sure sure
ทำตามแต่เจสซี่ไม่เคยรู้ว่าเราพูดอย่างนั้นแล้วมันผิด
แต่นั่นแหละค่ะคือวิธีการพูดของเจสซี่
คือเข้าใจมาตลอดว่านี่คือวิธีที่พูด
ดีใจที่ทุกคนได้ศัพท์ใหม่ไป และทำตามกันจริงๆ
คือ sure
ไม่ได้คิดว่าตลกและไม่คิดว่าพูดผิดด้วย
sure sure
แต่ก็ตามนั้นค่ะเชอค่ะ
ก็นั่นแหละค่ะก็เป็นวิธีพูดของเจสซี่ก็ดีใจที่ทุกคนได้ศัพท์ใหม่ไปนะคะ
งานนี้ก็มีแฟนๆ เข้ามาคอมเมนต์แซวสาวเจสซี่กันยกใหญ่
แล้วก็ จะดูมีมที่ที่ทุกคนกำลังทำอยู่
ซึ่งแฟนๆยังบอกอีกว่าสำเนียงของเจสซี่
แต่จริงๆคือไม่คิดว่ามันตลก
ไม่ได้ตลกหรือผิดเลย แต่มันเป็นจริตของตัวแม่ต่างหากอาทิ
ก็ไม่ได้คิดว่าเราพูดผิดด้วย
ตั้งแต่โซเต็ง แล้วเจสซี่ห้าหมื่นห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ก็ตามนั้นค่ะ sure
thank you ยังไม่เชอโซเต็ง จริตมันเลิศค่ะ I love ขอคำใหม่เพิ่มมมมมไม่ได้ตลก ไม่ได้ผิด แต่คือจริตตัวแม่ค่ะ ไม่ผิดเลยค่ะ มันไม่ผิดเลยค่ะ น่ารักมาก ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า อยากพูดตามถูกแล้วนี่คะ เพราะมากค่ะ เพราะเป็นจริตของเจสซี่แหละ ทุกคนชอบค่ะ มันเลิศเจสซี่ มันเก๋ มันเลิศ มันไม่ตลก ชอบมาก มันไม่ผิดค่ะ มันถูกต้อง มันถูกใจ มันตัวมัม มันเลิศ มันปังอะค่ะ และอื่นๆ